ฮัลโหลมิงลาวสวัสดีค่ะสืว่าเราดีใจเลยพี่บาร์ี้อมี่เกี่ยวกับดนี่วิมยาบีเมจตาอยางการลดจำนวนเทนน่เกมมาบ่นอะเซเว่นเลเวตดเชจุชินลรมยาบีลดยาเมกลตชูกวิมยาปีตอมมาเว็บพี่บาร์วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวเซเว่นอีเลเกันนะคะเราจะไปดูกันนะคะว่าพนักงานเซเว่นที่ประเทศไทยเนี่ยเขาพูดคำว่าอะไรบ้างกับเรา <Go! S 2> oh, <okay. S 1> มีออมมเบอร,ร์ไหมคะมีออมมเบอร์ไหมคะแมมบ์ชีล้าลมีดาชิบายตะคาตะเลมาจ้ารอออมแอมเบอร์ไหมคะไอ้ดิเอฟยงกูมาบอเนาะสะสมเต็มไหมคะไอ้ลุงอยมีดาเลยชิวาเลยสะสมเต็มไหมคะตุ้ยเอดิเบกาจ้าร้อแอมแมนสุมลาบอเนาะเม่ราวินาได้ตุลยอาจ้าร้อแอมแมนดุสุลุยาบายเ้รับถุงไหม,มคะ รับถุงไหมคะเอ้ยอยู่มาล้ลูกอมีดาบสิบบาทดิอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ,ะ,ะ,คะคอันนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะทีหาตะคู่เว้ยยิ่งตะคู่แล้วสองสิบบาทดิวันนี้นะคะ a l คาเฟ่ลดสิบบาทวันนี้นะคะ a l คาเฟ่ลดสิบบาทนี่ a l คาเฟ่กะ promotion ရှ paid, so ိတယ်ပေါ့เนาะတစ်ခွက်မှာဆိုရင်100ပဲရွှတ်ပေးပါတယ်สินค้าอุ่นร้อนมั้ยคะสินค้าอุ่นร้อนมั้ยคะတကယ်လို့ကိုယ်ကထမင်းတို့ဟိုပေါက်စီတို့ဝယ်လို့ရှိရင်တို့ကဒီဟာကိုနှွေးมาလာပေါ့เนาะအပူပေးมาလာไมโครเวฟနဲ့ဝက်มาလာလို့មើលថាဖြစ်ပါတယ်ဝက်ค่ะဝက်ค่ะအပူပေးမယ်နှွေးမယ်ไมโครเวฟနဲ့ဝက်မယ်လို့ပြောတာဖြစ်ပါတယ် ไม่เวฟค่ะไม่เวฟค่ะปูมาเปรูมันนเอวูไมโครเวฟเนี่ยมาเวฟบูลอยู่เขียไปทั้งหมด 172. บาทค่ะทั้งหมด 172. บาทค่ะตโกลงติยานเน็คนนเซนเน่ะจ่า้าสมมุติว่ามีแบบ50สสตางค์อะไรอย่างเงี้ยพูดยังไง ทั้งหมด172บาท50สตางค์ค่ะอโกโล่ปียะคนในสันเน่ในแบ๊ปียะงาเซจาบาไดโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะน้องแทบเจียงเลยพีโด้จ้าเกะบ่าอตัวมาฮู้น้องแทบลาบ่าองลุพี่โคราเบียพี่บาได้ขอบคุณค่ะจีจื้อจมัย ค่ะวิดีโอรีมาร์คเปลี่ยนแล้วส่งด้วยจ้ะบ๊ายบาย